นะครับในบางประเด็นที่เราคุยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ วิชาภาษาบาลีเพื่อการศึกษาค้นคว้าทางพุทธศาสนาและปรัชญานะครับ ที่เราศึกษากันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับ เราจะคุยกันในประเด็นเรื่องของ เนื้อหาเกี่ยวกับว่านะครับหลังจากมีพระไตรปิฎกแล้วนะครับเราก็จะได้มี คัมภีร์ชั้นหลังไม่ว่าจะเป็นอรรถกถา ฎีกาและก็อนุฎีกาตลอดถึง ตำรับตำราหรือคัมภีร์ต่างๆนะครับ ถ้าพวกเราได้เรียนกันอยู่ในเรื่องระเบียบวิธีวิจัยนะครับเราจะได้ยินอยู่2คำนะครับ เขาเรียกว่าขอบเขตการวิจัยนะครับ ขอบเขตการวิจัยเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองระดับ ก็คือขอบเขตในส่วนของขอบเขตด้าน เอกสารเราจะแบ่งเป็น2ระดับก็คือเอกสารปฐมภูมิกับเอกสารทุติยภูมินะครับ เราจะเห็นว่าในการทำวิจัยนะครับขอบเขตด้านเอกสารเราแบ่งเป็น2ระดับนะครับ ปฐมภูมิกับทุติยภูมินะครับ ในส่วนของเอกสารปฐมภูมิเนี่ยนะครับ โดยพื้นฐานเราจะมองไปที่ตัวพระไตรปิฎกนะครับ ซึ่งตัวพระไตรปิฎกเนี่ยนะครับก็คือตัว พระวินัยพระสูตรแล้วก็พระอภิธรรมนะครับอันนี้ก็คือเอกสารปฐมภูมิ แต่ถ้าเป็นเอกสารทุติยภูมิก็คือ เราจะเริ่มกันตั้งแต่ อรรถกถาฎีกานุฎีกาไล่มาจนถึงจวบจนหนังสือปัจจุบันที่มีผู้แต่งตำรับตำรานะครับ พวกเราเรียนระเบียบวิธีวิจัยเนี่ยเราอาจจะมีคำถามว่าแล้วกรณีคนที่ทำวิจัยแบบ mixed research หรือ mixed method research เนี่ยหรือว่าวิจัยแบบผสมผสานเนี่ยนะครับ พวกคำถามพวกแบบสอบถามพวกนี้นะครับ พวกคำถามหรือพวกแบบสอบถามที่เราทำเนี่ยนะครับในมิติของ ระเบียบวิธีวิจัยเนี่ยเราจะมองว่าเป็นเอกสารปฐมภูมิครับนะครับอันนี้ก็พวกเราต้องจัดให้ชัดเจนนะครับ แล้วในวันที่5ที่จะถึงเนี่ยนะครับเราจะมีกระบวนการสอบ หัวข้อและก็โครงร่างของรุ่นพี่นะครับ ถ้า ท่านใดว่างนะครับก็ลองเข้ามาดูหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะได้เห็นกระบวนการว่าเวลาเขาสอบ หัวข้อเวลาเขาประชุมพิจารณาหัวข้อนั้นเขาจะดูมิติไหนบ้างเขาจะดูจุดไหนบ้างนะครับซึ่งจะเป็น สิ่งที่เราจะต้อง ให้ความสำคัญนะครับครับฉะนั้นกลับมาตรงประเด็นว่า ในส่วนของระเบียบวิธีวิจัยนั้นนะครับจะมีเอกสารปฐมภูมิทุติยภูมิดังนั้นพระไตรปิฎกเอ่ยหรือแม้แต่คำถามหรือแบบสอบถามนะครับ เราจะจัดว่าเป็นชุดอยู่ในส่วนของเอกสารปฐมภูมิ ส่วนเอกสารทุติยภูมิก็คือในส่วนของอรรถกถาฎีกานุฎีกาไล่มาจนถึงประเด็นเรื่องของหนังสือปัจจุบันอย่างเช่นหนังสือท่านปอ.ประยุตโตหนังสือท่าน อธิการบดีมหาจุฬาอย่างเช่นเจ้าคุณสมจินอย่างเงี้ยนะครับขออนุญาตเอ่ยนามนะครับอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นเอกสารทุติยภูมิ นะครับฉะนั้นการที่เราเรียนวิชาภาษาบาลีเพื่อการศึกษาค้นคว้าทางพุทธศาสนาและปรัชญาเนี่ย เราจะได้เห็นภาพของเอกสารปฐมภูมิและก็เอกสารทุติยภูมินะครับ ดังนั้นที่เราเรียนกันมาเราจะรู้ครับว่าในส่วนพระไตรปิฎกในส่วนอรรถกถาฎีกานุฎีกาเนี่ย นะครับจะมีการเรียนการศึกษากันในยุคเริ่มแรกมันก็จะเป็นฉบับมุขปาฐะ คำว่ามุขปาฐะคือการจดจำหรือการสืบต่อในเชิง การท่องจำนะครับ ด้วยปากนะครับเรียกกันว่าไม่เราในสมัยแรกเรายังไม่ ช่วงก่อนการทำสังคายนาครั้งที่4นะครับช่วงก่อนการทำสังคายนาครั้งที่4นะครับ เราว่าพศ200ขึ้นมาเนี่ยเรายังไม่มีการบันทึกคำสอนเป็นเอกสารหรือเป็นใบหรือเป็นคัมภีร์เราจะสืบต่อกันด้วยปากที่เราเรียกว่ามุขปาฐะนะครับฉะนั้นถ้าเราอยากจะรู้ว่าอะไรคืออะไรเนี่ยเราจะต้องไปถามคนที่รู้ครับซึ่งก็คือคนที่รู้ก็คือ เป็นคนที่ทรงจำไว้นะครับแต่ว่าหลังจากพศราวๆว่า200กว่าขึ้นมานะครับก็จะมีการบันทึกคำสอนเป็นตัวตำรับตำราเป็นคัมภีร์เป็นใบลานนะครับฉะนั้นเวลาเรามีปัญหาที่จะสืบค้นว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรว่าอย่างไรเนี่ยเราสามารถไปเปิดตำรับตำราไปเปิดคัมภีร์หรือใบลานได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นนวัตกรรมในสมัยโน้นนะครับ ส่วน ที่เราจะพูดกันวันนี้นะครับก็จะเริ่มต้นจากประเด็นว่านะครับเราจะเห็นภาพครับว่าเวลาเราพูดถึงยุคอรรถกถาเวลาเราพูดถึงยุคทุติยภูมิหมายถึงว่าเอกสารทุติยภูมิเนี่ยเราจะเห็นมิติของ ตัวนะครับ ตัวงานที่อธิบายพระไตรปิฎกนะครับฉะนั้น ค่านิยมของการ ขยายเนื้อหาจากพระไตรปิฎกเนี่ยนะครับถ้าจะพูดกันตรงๆก็คือ ไม่ว่าจะเป็นแถบโซนชมพูทวีปหรือโซนศรีลังกานะครับหรือว่าลังกาทวีปเนี่ย ค่านิยมในการแต่งตำรับตำราเนี่ยก็ถือว่าในการขยับขยายคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ย ถ้ามองในมิติของเป็นเอกสารก็คงต้องบอกว่าราวๆพศ200กว่าขึ้นมานะครับแต่ถ้ามองในมิติของตัว ลักษณะการขยายความแบบอรรถกถาฎีกานุฎีกาเนี่ย ผมมองว่า มันมีมาตั้งนานแล้วก็คือในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนม์อยู่นะครับเราจะเห็นว่าพระเถรานุเถระพระสารีบุตรโมคคัลลานะหรือครูบาอาจารย์ทั้งหลาย พระอรหันต์ทั้งหลายที่อยู่ในยุคนั้นนะครับ ในกรณีที่พอพระพุทธเจ้าทรงบรรยายเสร็จท่านก็สามารถเอาไปขยับขยายต่อนะครับ ถ้าจะเรียกว่าท่านเหล่านี้นะครับเป็นพระอรรถกถาอาจารย์ หรือเป็นพระเถระที่อธิบายต่อเนื่องจากพระพุทธเจ้าก็น่าอธิบายได้นะครับแต่ว่าสืบเนื่องจากว่าตอนนั้นมันยังไม่มีเอกสารหลักฐานแบบในสมัยในช่วงพศ200ขึ้นมามันก็เลยเราก็เลยมองว่ายุคนั้นเนี่ยมันมีแค่ มันมีแค่พระไตรปิฎกส่วนพระเถราจารย์พระเถระพระอรหันต์ท่านก็จะแค่ทำหน้าที่อธิบายขยายความต่อแต่เราจะไม่จัดคำสอนเหล่านั้นว่าเป็นเอกสารทุติยภูมิหรือว่าเป็นพระเถราจารย์พระอรรถกถาจารย์พระฎีกาจารย์เราไม่จัดอย่างนั้นเพราะว่าตอนนั้นยังถือว่าอยู่ในยุค พุทธกาลแล้วก็อยู่ในยุคของเอกสารปฐมภูมิอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่เป็นตำรับตำรานะครับ อันนี้ก็คือในเชิงประวัติศาสตร์นะครับเราจะเห็นภาพแบบนั้นนะครับฉะนั้นนะครับในช่วงที่สมัยที่จะถือว่าเป็นสมัยรุ่งเรืองสมัยที่มีค่านิยมสมัยที่มีความชัดเจนในเรื่องของคัมภีร์อรรถกถาฎีกานุฎีกาต้องบอกว่า เริ่มจากประวัติศาสตร์ในช่วงที่พระพุทธโฆษาจารย์ถือว่าเป็นยุคที่เราจะมีความชัดเจนในเรื่องของการเห็นภาพว่าก่อนยุคพระพุทธคือเราเอาช่วงพระพุทธโฆษาจารย์นี่เป็น center เสร็จแล้วเราก็มองย้อนกลับไปก่อนสมัยท่านแล้วก็หลังจากสมัยท่านเป็นยังไงนะครับโดยเฉพาะสมัยท่านนั้นถือว่ามีความรุ่งเรืองเป็นอย่างยิ่งในเรื่องของการขยับขยายคำสอนในเรื่องของการแต่งตำรับตำราในเรื่องของการเขียนเอกสารทั้งหลายนะครับดังจะเห็นได้จากที่ ในสมัยที่นะครับเขาเรียกว่าสมัยก่อนพุทธโฆษาจารย์ก็จะมีตำรับตำราอะไรครับเขาบอกว่าอรรถกถาที่มีอยู่ก่อนสมัยพุทธโฆษาจารย์นะครับเป็นอรรถกถาภาษาสิงหลเห็นไหมครับ เป็นอรรถกถาภาษาสิงหลโบราณนะครับ แล้วก็อรรถกถาสิงหลภาษาสิงหลโบราณเนี้ยนะครับก็จะ มี ทั้งอรรถกถาวินัยนะครับ แล้วก็มีทั้งอรรถกถานะครับ อรรถกถาวินัยเสร็จแล้วก็ยังมีอรรถกถาพระสูตรนะครับ แล้วก็ยังมีอรรถกถาพระอภิธรรมเห็นไหมครับแสดงว่าในก่อนยุคพุทธโฆษาจารย์เนี่ยครับ ค่านิยมของการแต่งตำรับตำราที่เป็นเอกสารทุติยภูมิเนี่ยถือว่ามีมาแล้วนะครับ แต่ว่าเวลาเราอธิบายเนี่ยเราจะยึดโยงเอาสมัยพุทธโฆษาจารย์เป็น center ก่อนแล้วค่อยมองย้อนไปก่อนสมัยท่านแล้วก็มองย้อนไปถึงสมัยหลังจากท่านแล้วนะครับแต่มีภาพปรากฏชัดอย่างหนึ่งว่าในสมัยก่อนท่านพุทธโฆษาจารย์เนี่ยค่านิยมหรือว่าวิธีการแต่งตำรับตำราขยายความพุทธพจน์ก็คือเป็นอรรถกถาเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพระวินัยอรรถกถาพระวินัยอรรถกถาพระสูตรแล้วก็อรรถกถาพระอภิธรรมนะครับอันนี้ก็ขอให้ทราบตามนี้นะครับ ถ้าเราเห็นภาพอย่างหนึ่งว่านะครับ เราจะเห็นว่าอะไรครับอรรถกถาที่ชื่อว่าเป็นของเดิม นะ คือหมายความว่านอกจากอรรถกถาพระไตรปิฎกคืออรรถกถาพระวินัยอรรถกถาพระสูตรแล้วก็อรรถกถาพระอภิธรรมแล้วนะครับก็ยังมีการแต่งเติมขยับขยายอีกครับเขาจึงบอกว่าอรรถกถา ที่ชื่อว่าเป็นของเดิมอรรถกถาที่ชื่อว่ากล่าวต่อไปเนี้ยเชื่อกันว่าเป็นอรรถกถาที่มีอยู่ก่อนสมัยพุทธโฆษาจารย์นะครับแล้วก็เป็นอรรถกถาที่รับการยกย่องแล้วก็เป็นที่ยอมรับในวงการ สายเขาเรียกว่าสายกัสสปะวงศ์นะครับถ้าจะเรียกก็คือสาย พระมหากัสสปะที่อยู่ในยุคเริ่มแรกในการทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งนั่นแหละนะครับ มีอรรถกถาอะไรบ้างครับนอกจากอรรถกถาพระสูตรอรรถกถาพระวินัย และก็อรรถกถาพระธรรมพระอภิธรรมนะครับ ก็มีอะไรครับก็มีเนติปกรณ์นะครับ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วพระอาจารย์ก็พูดแล้วแต่ขออนุญาต เพื่อที่จะทบทวนนิดนึงนะครับเพราะพวกเราอาจจะลืมได้นะครับ นอกจากอรรถกถาดังกล่าวก็มีหนึ่งอรรถกถาเนติปกรณ์ อรรถกถาเนติปกรณ์นี้เชื่อกันว่านะครับเป็นผลงานพระมหากัจจายนะนะครับ อันนี้ก็แล้วก็เป็นอรรถกถาที่อธิบายเกี่ยวกับเรื่องหลักธรรมในเชิงการปฏิบัติเพื่อหลุดพ้นจากวัฏฏะนะครับเขาเรียกว่าเป็นวิธีการออกจากวัฏฏะผ่านกระบวนการปฏิบัติตามหลักธรรมดังต่อไปนี้อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือในสมัยของพระ มหากัจจายนะเป็นผู้นำเสนอนะครับเขาเรียกกันว่าในคัมภีร์เนติปกรณ์ ส่วนอีกคัมภีร์ตัวหนึ่งก็คือ เปตโกปเดสปกรณ์นะครับ อันนี้ก็เชื่อกันว่าเป็นอรรถกถา พระมหากัจจายนะเช่นเดิมนะครับ ที่ท่านใช้คำว่าเชื่อกันว่าเนี่ยพวกเราต้องยอมรับความจริงนะครับว่า คนที่มาสรุปงาน เขาไม่ได้สรุปในช่วงที่ท่านอยู่ เขาสรุปหลังจากนั้นมาแล้วนะครับ อันนี้คือประเด็นนะครับ อันนี้ก็คือ คัมภีร์ เปตโกปเดสปกรณ์นะครับ เป็นอรรถกถาที่เป็นผลงานพระมหากัจจายนะนะครับ เป็นอรรถกถาที่แสดง ที่อธิบายเกี่ยวกับอริยสัจสี่นะครับ เสร็จแล้วก็ในส่วนของประเด็นต่อมาก็คือ คัมภีร์มิลินทปัญหานะครับ เป็นอรรถกถาของพระ ที่เป็นผลงานของพระ ปิตก ติปิตกะจุลาภัยนะครับ เป็นการถามกันระหว่าง พระนาคเสนกับพญามิลินนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนนั้นนะครับ ครับเผอิญว่ามีติดขัดนิดหนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสัก5 นาทีหน่อยนะครับพอดีว่ามี เอกสารอะไรต้องเคลียร์นิดหนึ่งครับขออนุญาต พักหนึ่งพักประมาณ